รีวิวห้องพักวันที่สามโรงแรมฮันติงโฮเทลอยู่ใจกลางหนานจิงเลย ห้องก็กว้างกว่าญี่ปุ่นนะ ดูซะก่อนว่า เจริญมาก มาถึงหนานจิงลู่แล้วในวันฝนตก
ถ่ายรูปหรือไม่หรือไม่มีรูปบ้านมาให้
มาเลย เดินตามหาร้านอาหารไม่เจอมาเจอน้องหมี <laughs> โอ้ยเหนื่อย
เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆกันถ่ายไว้ก่อนเลย
ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่เดอะบันนะคะ ฝนตก ตึกสวยมากเหมือนยุโรปเลย ถึงหอไข่มุกแล้ว วันนี้มีหมอกเยอะเลยมองไม่ค่อยเห็น ขนาดฝนตก แล้วโซนยุโรป ของเซี่ยงไฮ้ แต่เมฆหมอกบังทำให้เราไม่เห็นเดอะบันนะคะ
คือธนาคารกังหัน อยู่ข้างหลัง
อันนี้ตึกธนาคารกรุงเทพ ฟ้าเริ่มเปิด เริ่มเห็นตึกชัดขึ้น